ความศรัทธาของเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนที่มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำชาติไทย ยังคงยึดเหนียวแน่นจากอดีตสู่ปัจจุบัน และยังคงเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆก่อให้เกิดสถาปัตยกรรมและสิ่งก่อสร้าง ทางพระพุทธศาสนาขึ้นมากมาย และทริปนี้ผมยุทธภูมินามวงศ์เพจคนเหนือ จะขอพาท่าน มาไหว้พระและก็แอวชมความงดงามของสถาปัตยกรรม และสิ่งก่อสร้างทาง พระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่วัดเด่นสลีเมืองแกน ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาถึงวัดลำดับที่ แปดสิบสี่ แล้วครับเนาะ ครับที่นี่ครับ เป็นวัดที่ ขอบอกว่างดงามมากทีเดียวนะครับ ในภาคเหนือล้านนาเฮานี้นะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัด บ้านเด่นสลี ศรีเมืองแกนนะฮะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลเมืองแกน นะครับ ของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จุดนี้เป็นจุดแรกที่ผมมาที่นี่นะครับ เป็นจุด ทางประตูทั้งประตูทั้งฝั่งขวานะครับ เป็นโบสถ์หลังแรกนะที่ผมขึ้นมานี่นะครับ ครับเมื่อมาถึงนี่เขาก็รู้สึกว่าน่าทึ่งนะครับ เกี่ยวกับความงดงามและก็ศิลปะ สถาปัตยกรรมต่างๆ ของพระพุทธศาสนาที่นี่นะครับ โบสถ์หลังนี้เป็นหลังแรกนะฮะที่ผมเข้ามาไหว้พระอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่นี่นะฮะนอกจากความงดงาม ของศิลปะสถาปัตยกรรมตรงนี้แล้วนะครับ ยังมี ท่านสามารถ อย่างผมมาช่วงนี้ช่วงตอนเย็นพอดีนะครับ ประมาณสี่โมงกว่านะครับ ก็จะเห็น วิวทิวทัศน์นะครับ ท้องทุ่ง อันกว้างไกลนะครับ ที่บริเวณหน้าวัดนะฮะถือว่าเป็นวิวที่สุดยอดแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่นะฮะมีพุทธสถานมีถาวรวัตถุนะครับโดยเฉพาะมีศิลปะอันงดงามของ ศาสนาพุทธเฮาคือชาวพุทธเฮาได้มานอกมานอกจากจะได้ไหว้พระแล้วยังได้ชมความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมที่นี่ด้วยครับผม ตามรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดของเพจคนเหนือครับ ที่จะพาท่านไปไหว้พระและก็รู้จักกับพุทธสถาน ในภาคเหนือตอนบนล้านนาเฮา เพื่อเป็นการตั้งจิตอธิษฐานที่จะทำความดีถวายแด่พระพุทธศาสนาให้สืบสถาพรต่อไป วันนี้มาเยือนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ขอพาท่านมาไหว้พระลำดับวัดที่ แปดสิบสี่ เฮามากันที่วัดเด่นสลีเมืองแกนครับผม วัดเด่นสลีเมืองแกนหรือตีเจ้าบ้านเรียกกันสั้นๆว่าวัดบ้านเด่น ตั้งอยู่ที่ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เดิมตีจื่อวัดมีแค่คำว่า วัดบ้านเด่นเฉยๆ ตั้งแต่ท่านครูบาเจ้าเทือง นาถศิโล มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ จากที่บ่เคยมีต้นโพเลยสักต้นเดียว ก็มีต้นโพขึ้นมากมาย และด้วยความที่เจ้าเมือง ทางภาคเหนือเฮา ฮ้องต้นโพว่าต้นสลี ซึ่งมีความหมายว่าเป็นมงคลดี ก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นชื่อวัดเพื่อเป็นสิริมงคลแก่วัด อีกทั้งวัดก็ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าในสมัยโบราณที่ชื่อว่าเมืองแกน ชาวบ้านก็เลยเรียกชื่อวัดนี้แบบเต็มๆว่าวัดเด่นสลีศรีเมืองแกน วัดเด่นแห่งนี้เกิดจากแรงศรัทธาในเรื่องของศาสนาและความเชื่อต่างๆ ซึ่งก่อให้เกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์แก่ผู้มาเยือนและก็ผู้พบเห็นผู้พบเห็น สาเหตุที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่า แต่เดิมวัดแห่งนี้เป็นเพียงวัดเล็กๆเต่าอัน แต่ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อท่านครูบาเจ้าเทือง นาถศิโล เกจิดังแห่งภาคเหนือที่จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ จึงพัฒนาจากวัดเล็กๆให้มีความใหญ่โตสวยงาม ทรงคุณค่าในงานพุทธศิลป์ถิ่นล้านนา ท่านครูบาเจ้าเทืองมีลูกศิษย์ลูกหาที่ให้ความเคารพนับถือมากมาย ทั้งชาวไทยจีนไทยใหญ่และก็กะเหรี่ยงและก็ชาวเขาหลายเผ่า เป็นที่กล่าวขานกันว่าเป็นเกจิอาจารย์ สหายหรือครูบาสองพี่น้อง กูกับครูบาบุญจุ่ม เกจิดังแห่งสามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งหากรูปใดรูปหนึ่งมีงานบุญสำคัญก็จะไปร่วมงานกัน และก็มีประชาชนที่ทราบข่าวแห่กันไปร่วมกราบไหว้ขอพรอย่างเนืองแน่นเสมอมา จึงมีเจ้าบ้านผู้มีจิตศรัทธานำเงินมาถวายเป็นปัจจัยในการทำบุญเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนบ่น้อย อีกทั้งตัวท่านครูบาเจ้าเทืองเองก็บ่ต้องการที่จะเก็บเงินส่วนนี้ไว้ ประกอบกับคิดอยากจะสร้างอนุสรณ์แห่งบุญที่เป็นรูปธรรมขึ้นมา จึงได้มีการปรับปรุงก่อสร้างวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนเหียใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่ของวัด ที่มีทำเลที่ตั้งอยู่บนเนินสูง สามารถมองเห็นวิวท้องทุ่งนาและก็บ้านเรือนในละแวกใกล้เคียงได้อย่างชัดเจน สำหรับรูปแบบของการก่อสร้างนั้นเป็นแบบล้านนาประยุกต์ที่ผสมผสานกับแนวคิดของท่านครูบาเจ้าเทืองเอง ที่ครูบาเรียกว่าแนวสถาปนิก คือคิดอย่างใส่อย่างก็ใส่ลงไปจะยะอย่างก็ทำ แต่ต้องมีความมั่นคง ท่านครูบาเจ้าเทืองต้องการให้เป็นการผสมผสานระหว่างวัดบ้านกับวัดป่า เพราะมีความเชื่อว่าศาสนาอยู่ได้เพราะการปฏิบัติ การแบ่งแยกบ่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ โดยยึดหลักของการสร้างตามบุญ คงเพราะการสร้างตามบุญนี้เอง ที่ยะฮื้อจนกระทั่งทุกวันนี้ วัดเด่นสลีศรีเมืองแกน จึงมีขนาดสิ่งก่อสร้างใหญ่ และยังคงสร้างบ่แล้วเสร็จในหลาย ๆ ส่วน ครับวัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนแห่งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นวัดที่มีความงดงาม มีศิลปะสถาปัตยกรรมต่างๆนะฮะยังคือเราได้มาที่นี่แล้วก็รู้สึกหลงใหลนะครับ ในศิลปะอันงดงามเหล่านี้นะครับ ที่นี่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวพุทธนะครับ จากทั่วประเทศนะฮะได้หลั่งไหลกันเดินทางมาที่นี่นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นวัดวัดหนึ่งนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าได้นะฮะและวัดแห่งนี้นะครับท่านมาแล้วนะฮะรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับไหว้พระหนึ่งพันวัดนะฮะกับผมยุทธภูมินามวงศ์วันนี้มาถึงวัดลำดับที่แปดสิบสี่แล้วนะครับเนาะครับวัดลำดับที่แปดสิบห้าจะเป็นวัดอย่างคอยติดตามผมเลยครับ